อยากถูกหวยรวยทรัพย์กลับไม่ซื้อ อยากมีชื่อนักประพันธ์ผลัดวันเขียน อยากจะเก่งใยเล่าตัวเจ้าไม่เรียน จวบจนผมเปลี่ยนสีใยเล่าตัวเจ้ายังเหมือนเดิม สวัสดีค่ะ Sawittha Roth นะคะ วันนี้เอาเลขเด็ดมาให้พี่น้องค่ะ งวดนี้นะคะ 455 เฟียฟุ้นๆ นะคะ เป็นหยังคือว่าจังสั่นฮู้บ่ <laughs> เพราะว่า อันลูกค้าเพิ่นเปิดผ้าออกมาพี่น้อง มึงดูล่ะ ผึ้งเต็มเลยพี่น้อง ผึ้งอยู่ในเรือเพิ่นไหมพี่น้อง มึงดูล่ะ รังผึ้งอะพี่น้อง มึงดู เห็นรังผึ้งไหมคะ รังผึ้งอยู่ในเรือ อยู่ในเรือค่ะพี่น้องจ๋า ดูสิ มื้อนี้เลยเอาเลขเด็ดมาให้พี่น้องนะคะ ดูรังผึ้งสิ ผึ้งอยู่ในเรือพี่น้องจ๋า อยู่ในเรือนะคะ เขาจะเปิดมาใครอยู่บนนั้นนะคะ เบิ่งเอาเด้อนี่เด้อ 455 เด้อนี่เด้อ งวดนี้เด้อ 455 นะคะ
Also so Polstersicherung oder so.
เขาเจ้าเปิดผ้าออกนะคะ เปิดผ้าออกว่าสิเอาเรือไปแล่นว่าซั่น อันพอดีเห็นฮังผึ้งบักใหญ่หนึ่งพี่น้องเอ้ย อยู่ในเรือเพิ่นนะคะ เดี๋ยวเราดูกัน อยู่ข้างในอะพี่น้อง อยู่ข้างในค่ะ นะคะ ผึ้งโตใหญ่อีหลีพี่น้องจ๋า โอเคนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุข วันนี้คลิปวิดีโอสั้นๆ นะคะ สั้นๆ แต่ก็หวังว่าเพื่อนๆ คงจะมีความโชคดี 455 นะคะ 455 โอเคค่ะ ชูส
Ja, die zu goldig.
แค่นี้แหละค่ะทุกคน ชูส